รถ hyundai H วัน นะครับ ติดเครื่อง test การทำงานระบบแอร์หลังจากที่เราซ่อม อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราซ่อมอะไรมั่งคันนี้ ก็ ตอนนี้ในรถเดินเบานะครับตู้หลัง อุณหภูมิในร่มวันนี้ก็ สามสิบสามจุดเก้า ในรถตอนนี้เย็นได้อยู่ แปดจุดเก้า องศานะฮะ แปดจุดเก้า องศา ก็ วัดจาก นะตรง ช่องกลางนะฮะช่องกลาง ช่องกลางแถวที่สองอ่ะโอเค นะก็ แปดจุดห้า องศานะครับขึ้นมา แปดจุดหก ครับ ก็ ด้านหน้าก็กำลังประกอบนะครับ เดี๋ยวจะประกอบละเดี๋ยวเทสให้ดูก่อน พัดลมใหม่นะที่เปลี่ยนนะครับตัวนี้ ทำงานเป็นปกติทุกอย่าง เปลี่ยนตัวไส้กรองไดเออร์เรียบร้อยนะฮะที่อยู่ในกระบอกขาวๆนะ ตัวคอมเพรสเซอร์ก็เปลี่ยนลูกปืนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ความเย็นตู้หน้าตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดจุดหก องศานะฮะลมที่ออกจากช่องลมมา เจ็ดจุดเก้า นะฮะ เจ็ดจุดหก เจ็ดจุดเก้า ค่าความร้อนอยู่สองร้อยนะฮะตอนนี้สองร้อย เมื่อวานราดน้ำลงมาสองร้อยแต่ความเย็นไม่ได้นะครับ ในคลิปที่ถ่ายไว้นะถึงเราลดความร้อนของระบบแอร์ลงมาที่สองร้อยแต่อุณหภูมิความเย็นก็ไม่ได้นะฮะ ไม่ได้ลงมาถึง เจ็ดจุดแปด นะเมื่อวาน วันนี้ หลังจากเติมน้ำมันคอมใหม่นะฮะก็ เปลี่ยนตัวกรองน้ำยาแอร์ใหม่ความเย็นลงมาได้ เจ็ดจุดห้า องศา คันนี้ใช้น้ำยาแอร์เคลียร์ของญี่ปุ่นเติมให้นะฮะ เซตอะไรที่เปลี่ยนในงานซ่อมครั้งนี้หลักๆก็คือพัดลมที่เสียนะครับ นะฮะที่เสีย แล้วก็มีตัวลูกปืน ลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์สภาพนี้แล้วนะมันร้อนนะฮะ ดูสภาพเหล็กมันร้อนนะครับ แสนสาม เหล็กนี้เปลี่ยนสีแล้วนะครับ ร้อนมากอันตรายครับตัวนี้ถ้าร้อนมากๆเดี๋ยวหน้าคลัตช์ไหม้เดี๋ยวซีลคอมรั่วนะครับเพราะว่าแกนซีลมันอยู่ตรงกลาง นะ ก็ระมัดระวังกันด้วยครับรถเราสตาร์ทเครื่องอยู่กับที่ มันทำงาน เลขกิโลมันไม่หมุนนะแต่คอมเพรสเซอร์มันทำงาน อันนี้ตัวกรองน้ำยาแอร์ที่อยู่ในในแผงคอนเดนเซอร์นะครับ ที่บอกว่าเหมือนฆ่าช้างเอางาเลยนะ นะก็เปลี่ยนตัวกรองให้ใหม่ อันนี้กรองฝุ่นนะฮะ ทางเจ้าของรถบอกว่าเพิ่งเปลี่ยนมาขอเป่ามันไม่ได้เป่าแล้วนะอย่างเงี้ยนะ มันมันเกินเป่าแล้วนะ สภาพมันไม่ไหวแล้วนะครับขอเปลี่ยนนะครับขออนุญาตเปลี่ยนเลย นะขออนุญาตเปลี่ยนนะครับคันนี้ อ่ะ รายการอะไรมีเท่านี้แล้วก็มีในส่วนของน้ำมันคอม ที่เติมเข้าไปนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เทียบความเย็นหน้าหลังนะครับตู้หน้า เจ็ดจุดเจ็ด ตู้หลัง แปดจุดหก ตู้หน้า เจ็ดจุดห้า แล้วนะครับ รถ hyundai H วัน นะครับ หลังจากซ่อมเราก็ออกมาเทสข้างนอกกันนะครับ <coughs> โอ้ หน้าจอเริ่มชัดละ <coughs> แต่ตู้หน้าตอนนี้ได้อยู่ สิบจุดแปด ตู้หลังขึ้นมา สิบสี่จุดสาม นะฮะ อุณหภูมิกลางแดดตอนนี้ก็ ห้าสิบสองจุดเก้า กับ ห้าสิบจุดแปด นะฮะ นะบวกลบเล็กน้อยนะฮะ ห้าสิบสาม ห้าสิบ นะฮะ น่าจะเป็นเครื่องบินสำหรับ เช็คสภาพอากาศ นะ เดี๋ยวรอดูความชื้นว่าจะทำฝนเทียมได้ไหมก็ <coughs> มาดูค่าความร้อนกันนะครับปิดฝากระโปรงเทสนะ เมื่อวานนี้ขึ้นมาร่วมสี่ร้อยนะ ตอนนี้ปิดฝากระโปรงเทส ภายนอกก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบ นะ ประมาณสองร้อยห้าสิบ โอเคนะครับ เสียงพัดลมไฟฟ้าทำงานปกตินะ มันร้อนมากๆมันจะเริ่มดำแล้วนะโอเคเก็บก่อนเก็บก่อน เดี๋ยวจะไหม้นะฮะ เดี๋ยวจะไหม้ รถเข้าซ่อมตอนเลขไมล์หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสามกิโลนะฮะ ก็คือใช้งานระบบแอร์มา ถึง หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสาม กิโล แล้ว เพิ่งมาเจออาการพัดลมไฟฟ้าเสีย แอร์จอดเดินเบาไม่เย็นนะฮะ ก็ต้องฝากผู้ใช้รถทุกท่านนะครับว่าระบบแอร์ในศูนย์บริการเขา ไม่เคยแนะนำอะไรเลยนะฮะในคู่มือรถก็ไม่มีนะฮะ สิ่งที่เจ้าของรถควรจะ ระมัดระวังนะฮะก็คือการ อย่าอย่าใช้รถจนมันเกิดอาการ จนมันเกิดอาการเพราะว่า แอร์มันจะ โหลด รับโหลดหนักก่อนหน้าที่มันจะแสดงอาการแบบนี้ แล้วบางทีเราไม่ได้เฉลียวใจเราก็ใช้อย่างเดียวนะฮะ พอถึงเวลาซ่อมมันอาจจะเสียหายหนักนะครับต้องระมัดระวังกันด้วยครับ ระบบแอร์ควรตรวจเช็คทุกๆ สามหมื่น โลหรือสองปีนะก็ควรให้ช่างตรวจเช็คดูสภาพ การสึกหรอ ในระบบแต่ละจุดนะช่างก็จะดูแล้วก็วิเคราะห์ดูประเมินให้นะครับ แล้วซ่อมแอร์ก็สามารถตรวจเช็คได้ทั้งปีนะครับอย่ารอไม่เย็นอย่ารอมีเสียงดังผิดปกติอย่ารอ มีกลิ่นแปลกๆนะฮะแล้วถึงเข้าไปเช็คนะครับซึ่งบางทีอาจจะทำให้ มันมาเสียในช่วงหน้าร้อน แล้วช่างรับงานไม่ทัน นะครับแล้วก็จะเป็นการตรวจเช็คที่ไม่ละเอียดทำให้ท่านเสียโอกาสครับ เข้ามาดูภายในรถนะครับ ก็ ลองในร่มเมื่อกี้นะฮะ ได้อยู่ แปดเก้า องศานะฮะพอออกมาจอดกลางแดดจริงๆนะฮะก็ เปิดพัดลม ระดับเดียวกันนะฮะ ตู้หน้าได้ สิบสองจุดเจ็ด ตู้หลัง มาที่ สิบห้าจุดสาม สิบห้าจุดสาม ก็วันนี้สิ่งที่เราทำก็คือเปลี่ยนพัดลมนะฮะ ซ่อม เปลี่ยนพัดลมให้สามารถทำงานได้ตามปกติ แล้วก็ เปลี่ยนลูกปืนหน้าคลัตช์คอมแอร์ เพื่อป้องกัน ลูกปืนไหม้สภาพที่เห็นเมื่อกี้ก็คือลูกปืนค่อนข้างจะแดงไหม้แล้วนะฮะวันนี้เราชิงเปลี่ยนให้ก็ช่วยยืดอายุของมูเล่ลูกปืนคอมนะฮะออกไปและในส่วนของไส้กรองน้ำยาแอร์ที่ทางผู้ผลิต แอร์รถเนี่ยเขาให้เปลี่ยนทุก สามหมื่น โลวันนี้เท่ากับว่าแสนสามนะฮะแสนสามอย่างที่เห็น นะฮะแสนสาม วันนี้เดินเบาสภาพ ความเย็นก็ประมาณนี้นะฮะ expansion valve ควรเปลี่ยนที่ หกหมื่น โลวันนี้เรายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ต้องส่งให้ส่งงานให้เจ้าของรถลองใช้ดูนะครับ เท่าที่ดูนี่ก็คือ ถ้าจอดอยู่กับที่กลางแดดร้อนๆบางทีก็ อาจจะ เย็นไม่ฉ่ำนะเย็นไม่ฉ่ำ พอเท่าที่ดูเนี่ยคือ ขนาดเข้ามานั่งในรถก็อุณหภูมิในรถก็อยู่ที่สามสิบสองแล้วนะสามสิบสองลดลงมากว่าเมื่อกี้ห้าสิบองศานะแต่ในรถเดินเบาทิ้งไว้อย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ยเดินเบาทิ้งไว้แล้วเข้ามาดูก็อย่างที่เห็นนะครับ สิบสามกับสิบห้านะฮะก็รอบเดินเบานะครับ ไม่ได้ไปเร่งเครื่องอะไร เพราะเราอยากจะดูว่าถ้ารอบเดินเบามันทำได้ประมาณเท่าไหร่นะฮะ นะ ถ้าลองรถวิ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาดูลองรถวิ่งนะลองดูรถวิ่ง ถ้ารถวิ่งมันจะเราเร่งเครื่องนะฮะอ่ะ พันห้าร้อยรอบ อ่าความเย็นลดลงนะครับ แสนกว่าโลที่ผ่านการใช้งานมานะครับ ถ้า expansion valve ตัวฉีดน้ำยาเริ่ม อุดตันฉีดน้ำยาได้ไม่แม่นยำ ในรอบเดินเบาอาจจะฉีดน้ำยาเข้าตู้แอร์ได้ ไม่เต็มที่ก็มีผลในการสร้างความเย็น นะ สองก็คือในส่วนของน้ำมันหล่อลื่นคอมเพรสเซอร์ นะครับที่ใช้งานมานานนะครับแสนสาม วันนี้เราเติมบางส่วนเพิ่มนะครับถ่ายในคอมออกแล้วเติมบางส่วนเพิ่ม นะวันนี้ถ้ารถวิ่ง เราได้รอบเครื่องที่สูงขึ้น การฉีดจ่ายน้ำยาก็แรงขึ้น นะฮะ ก็ทำให้เห็นความเย็นลดลงนะครับ ลดลง พอรถมันจอดกลางแดดมันก็จะต้องรับความร้อนจากภายนอกด้วย ตู้หลังนี่หลังคาร้อนเลยนะฮะ เมื่อกี้จอดอยู่ในร่มตอนเทสนี่หลังคาไม่ร้อนพอหลังคาร้อนเนี่ยตู้แอร์มันต้องจ่ายจ่ายลมจากส่วน หลังไฟท้ายและยิงขึ้นบนเพดานนะครับยิงขึ้นบนเพดานเจอหลังคาร้อนก็สูญเสียความร้อนนะฮะ อุณหภูมิก็จะห่างกัน อ่ะโอเคนะครับ ก็เป็นการเทสการทำงานแล้วก็เก็บประวัติเพื่อเล่าให้เจ้าของรถได้รับทราบนะครับว่า รถที่ไปทำเราทำอะไรไปมั่งนะครับครับผม